สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ สุวรรณโณ อยู่ระดับชั้นสฟก 2/3 รหัส 070 วันนี้จะมาต่อ การต่อประสานสวิตช์เมตทริกกับ ตัวแสดงผล LCD ครับ ขั้นตอนแรก ก็เปิด โปรแกรม ISIS มาเหมือนเดิม แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ ตัวบอร์ดเหมือนเดิมครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวเลข แผ่นตัวเลข เลือกแบบโทรศัพท์นะครับ ตัวต่อไปตัวแสดงผล16 16 L โอเค ก็จับวางได้เลย และตัวต่อไปก็ เป็นตัวต้านทาน RES และ เราจะใช้แหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ ตั้งค่า ไปที่ 5 โวลต์ โอเค และ ตัวต่อไปก็จะเป็นกาว โอเค ในขั้นตอนต่อไป แล้วก็ ต่อวงจรกันได้เลยครับ วงจรนี้สายก็จะ มั่วๆเยอะๆหน่อยนะ ขาที่ 3 ก็มาเชื่อมกับ 10 9 8 7 และขาที่7ต่อกับกาว และ แหล่งจ่ายก็ต่อเข้า ตัวต้านทาน ผมขอเลื่อนหน่อย โอเค ขาที่2ต่อเข้าแหล่งจ่าย ขาที่1เชื่อมกันเลย และต่อ ตัวต้านทาน เข้ากับ ขาที่3และขาที่เชื่อมไว้ทั้งหมด ในตัวต่อไปก็ ต่อขา14เข้าบอร์ด ไปยังขาที่30 13ต่อเข้ากับ29 12ต่อเข้ากับ28 11ต่อเข้ากับ27และขาที่6ต่อเข้ากับ20ไม่ใช่ครับขอไป ขานี้จะต่อเข้ากับ19และขาที่5ก็จะต่อกับขา21ขาที่4นะ ขาที่4ต่อเข้ากับ20โอเค แต่งสายให้สวยงาม แล้วก็ต่อบอร์ดเข้ากับ ตัว แผงตัวเลข34เข้าขา A 35เข้าขา B 36เข้าขา C 37เข้าขา D 38เข้าขาที่1 39 39เข้าขาที่2 40ไปยังขาที่3และนี่คือหน้าตาของการต่อ วงจร ที่สมบูรณ์ โอเค ในขั้นตอนต่อไป เราก็จะไปเขียนโค้ดกัน เปิดโปรแกรม PCW เหมือนเดิม แล้วก็ลบโค้ดเก่าออก และที่ผมได้เซฟไว้ คือโค้ดที่เขียนตั้งไว้แล้ว คัดลอก แล้ววางได้เลย โอเค แล้วรันดู ว่าโค้ดถูกต้อง หรือเปล่า โอเค ไม่มีการ error ถือว่าโค้ดถูกต้อง เรากลับไปยังโปรแกรม ANSYS เหมือนเดิม ให้เราก็ตั้งค่า baud ตรงนี้เป็น 20 เมกะเฮิรตซ์เหมือนเดิม แล้วก็ เลือกเซฟ ไฟล์ที่ SEX โอเคได้เลย หลังจากนั้น เราก็รันวงจรได้เลย โอเค นี่วงจรรันเสร็จเรียบร้อย กดตัวเลข แล้วผลก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับ เรากดได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สี่เหลี่ยม กดดอกจันทุกอย่างก็จะลบหมด โอเคครับ ถือว่า วงจรนี้ต่อเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ขอบคุณครับ